สวัสดีค่ะสกายเองนะคะ
สวัสดีค่ะหมามีเองนะคะ
ในวันนี้เรามาเล่นเกมอะไรรู้ไหมคะ เกมซากุระกันอีกแล้วค่ะ
Let's go go
เดี๋ยวเรามาแต่งตัวกันก่อน
โอเค เลือกมาเลยว่าวันนี้อยากจะเป็นคุณอะไร
คุณคุยามิ
คุณยามินะคะ
คุยามิงานจะครน
สวัสดีค่ะวันนี้ ชื่ออะไรคะ
เอาคุยามิยังไงอ่ะ
ก็วันนี้เป็นคุณคุรมินะคะ
พิว
นั้นเราก็จะมีเพื่อนเป็นแบดแบดนะเซ
ใช้ปีกบินดีกว่า ก็เหมือนกันนั่นแหละ
โอเคไป
หรือว่าจะเป็นอะไร
คุรมิ เธอเท่มากเลยอ่ะ เธอมีปีกด้วย
เราก็มีอยู่เหมือนกัน
ไหนคะ ว้าว เราแบดแบดนะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคุรมิ
อืม ใช่แบดแบดนายรู้ไหมว่าบ้านฉันอยู่ตรงนั้นน่ะ
ว่า บ้านฉันอยู่ตรงนั้นก็คือตรงไหน ตรงกันข้ามกับฉันเหรอ
อะ มาเดี๋ยวฉันพาไป
โอเค โอเค
นี่ไงแบดแบดบ้านฉันอยู่ตรงเนี้ย
โอเค
นี่ไงเห็นไหม
นี่เราเป็นเอ่อลูกครึ่งแวมไพร์หรือว่าลูกครึ่งค้างคาวอ่ะ
ฉันว่าไม่รู้เหมือนกันนะทำไมเราถึงได้มีปีกขนาดนี้
เราก็พร้อมที่จะบินไปทุกที่ไงล่ะ
ใช่
ดูสีผมของพวกเราสิ ม่วงอำลำเลย
ใช่แล้วน่ะ
สีนี้เราชอบมากเลย
งั้น
เธอน่าที่จะชอบสีสีม่วงจริงจังนะเนี่ย แม้แต่รถเธอก็ยังสีม่วงเหรอ คุรเมะ
สีชมพูน่ะ
สีชมพูเหรอ ข้างหลังมันเป็นสีชมพูอยู่แต่ว่าข้างหน้ามันเป็นสีม่วง
พอดีว่าฉันจะพานายไปสวนสนุกนะแบดแบด
โอเค
นายไม่เคยอยู่ที่นี่หรอกนะ ฉันอยู่มานานแล้วอะ
อ้าวเหรอ ฉันก็นึกว่าฉันเกิดที่นี่สิ
<laughs>
ไม่ได้เกิดที่นี่เหรอเนี่ย
แต่
หรือฉันความจำเสื่อม
อืมความจำฉันดีอยู่นะ
โอเค
<laughs>
ฉันดีใจนะที่เธอความจำดีอะ อ่ะ
ถึงแล้วนะสวนสนุก
ขอให้เธอขับด้วยความระมัดระวังนิดนึงนะ
ถึงสวนสนุกตั้งนานแล้วนะแบดแบด
อ้าวเหรอ แล้วเธอถอยไปถอยมาทำไมล่ะจ๊ะเนี่ย
ก็ฉันจะลังจะต่อจอดรถอ่ะ
<laughs> คุณพระ โอ้ย
ขอโทษทีแบดแบด
ฉันว่าเธอเรียกประกันเลยดีกว่านะ ถ้าจะชนทุกอย่างในโลกร่านภาอะไรขนาดนี้ ฉันแนะนำ
<laughs> มาน่ะนี่ไงสวนสนุก
โอเค
ฉันเคยมาทุกที่นี่ทุกทีแล้วนะแบดแบดนายรู้ไหม
เธอ เอ่อ มาสวนสนุกบ่อยมากเลยอ่ะ
ใช่
เธอ เนื่องจากเธอเป็นคนท้องถิ่นนะนะ เราอยากจะทราบว่านอกจากสวนสนุกแล้วมีที่ไหนอีกอะที่จะพาเราไป
ใช่อะ
ออกเดทกันได้
อืม มีร้านคาเฟ่ด้วยนะในหมู่บ้านเรา
โอ้ ฉันก็ว่าฉันเริ่มจะหิวนิดหน่อย แต่ว่าตอนนี้ถ้าเธออยากเล่นสวนสนุกก็ได้อะไปกันเลย ฉันเป็นแบบพวกตามใจอ่ะ เซเป้เซเป้
โอ้ยในสายเปย์เหรอแบดแบด
Yes ฉันมันสายเปย์อยู่แล้ว โอเค
งั้นเราก็ไปเล่นอันที่เป็นเครื่องเล่นสีแดงกันไหม
โอเคสิ เธอไม่กลัวความสูงใช่ไหม
ฉันเคย ฉันเคยเล่นแล้ว
เธอไม่กลัวความสูงใช่ไหม
นั่นไงมันมีตรงโค้งอยู่น่ะแบดแบด
โอ้โห โอเค โอเค
ไหนกล้าไหม
สบาย
ฉันเคยเล่นแล้วฉันกลัวมาก
จริงเหรอ
จริง
โอ้โห
คือแบบฉันกรี๊ดเลยอ่ะ
ไม่ต้องกรีดไม่ต้องกรีดถ้าหากว่าอยากกรีดเนี่ย
ทำไม
หันมาหาฉัน เดี๋ยวฉันจะช่วยปกป้องเธอเอง
ขนาดนั้นเลยเหรอน้าแบดแบด
ขนาดนี้แหละ
อ่ะเรามานั่งด้วยกันเถอะเรานั่งข้างหน้าเลย
โอ้ รู้สึกตื่นเต้นขึ้นมานิดหน่อยเหมือนกันนะเนี่ย Oh no
แบดแบดว่าแต่นายเลี้ยงสัตว์เลี้ยงไหมฉันเลี้ยง
Oh no
เป็น
Oh no
ลายดัก
ลายดักเหรอ โอ้
ก็ฉันเลี้ยงแมวชื่อว่าดักกะ
ดักเหรอ Oh my god
ใช่ แล้วนายเลี้ยงเลี้ยงอะไรเหรอแบดแบด
เรียนฮิปโปโป
ฮะปกติฉันจะเห็นในบ้านว่านายมีหมาที่ชื่อว่าชิโบะ
ก็เผอิญว่าตอนนี้เราชื่อแบดแบดแล้วอ่ะหมาเราก็เลยต้องเปลี่ยนชื่อตามอ่ะ
ชื่อว่าอะไรอะ
ฮิปโปโป
<laughs> ว้ามันน่ากลัวมากเลยอะแบดแบด
โอ้
My God
โอ้ตายแล้วตายแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เมื่อกี้มันโค้งอะ
ความเป็นคนในเมืองกรุงเทพของฉันหมดกันเพราะความสูงโอ้ยตายแล้ว
โอ้ ย
โอ้ยโอ้ยตายแล้ว โอ้ยตาย โอ้ my god เห็นแต่ท้องฟ้าอ้าว
โอ้ย เอา
อ้าวทำไมทิ้งฉันล่ะ อยู่ไหน
ขอโทษที
คูรามิคูรามิเธออยู่ไหน
โอ้ ยเดี๋ยวบินไปดีกว่าบินตามไป
คูรามิ ทำไมเธอทิ้งฉันไว้คนเดียว
ฉันลืมฉันกดผิดแล้วนายอยู่ไหนฉันว่าว่าแต่นายอยู่ไหนเอาตกแล้วเหรอ
โอ้ โอ้ยลืมตัว ความสูงทำให้ฉันลืมหล่อไปเลย เฮ้ย ขึ้นมาอีกแล้ว บางทีฉันก็อยากจะตัดปีกฉันทิ้งจริงๆ
บินไง ทำไมอ่ะ
เพราะว่าฉันกลัวความสูง
ชิปเอาลงละ
โอ
ฟิว้
Oh no
ไหน นายอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนแบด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 
ฉันขอโทษที่ฉันหายตัว
นายอยู่ไหนฉันสามารถจับได้ไหมอ้าวอ้าวอยู่บนนี้อยู่เลยเหรอ
เธอลืมเรียกฉันลงมา
แบดแบด
ฮะ
เรามาจับมือด้วยกันไหม
จับปืน What จับปืนทำไมอ๋อจับมือโอเค
จับมือ ไหนไม่รู้หรือไง
ฉันก็แบบว่าบางทีก็
งงง
มึนงงนิดหน่อย
ง
นอนไม่พอนะช่วงนี้ดูจากสีตากับสีหัวฉันก็พอแล้ว
ตาเราสีม่วงเหมือนกันเลยนะแบดแบด
อ่าเราเกิดมาเป็นคู่กัน
ใช่แต่ว่าเรา
ผมลิขิตบันดาลชักพา
แต่ว่าเรา ไม่ได้อยู่ เราไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันแต่ว่า เราอยู่ใกล้ๆกันเลยนะเนี่ย
ก็นั่นน่ะส
แบดแบดบ้านอะ
ิ
ฉันก็ยังเอ๊ะทำไมบ้านใครนะข้างๆฉันก็เลยเข้าไปคุยกับนายเลยแบดแบด
โอ้ ฉันดีใจนะที่เธอมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี
ว่า
ก็ยินดีที่ได้รู้จักเธอนะ
กดผิด รออันก่อน
อะไรนะ
รอรอนี่
รอเหรอ โอ้ขึ้นชิงช้ากันฮึบ
ชิงช้าสวรรค์
ฮึบเฮ้ยได้แล้วโอ้ย ความพยายามของพวกเราประสบความสำเร็จแหละ
ว้า ว
ยอด
เฮ้ยสบายมากเลยใช่ไหมแบดแบด
ตอนมันอยู่ข้างล่างก็จะโอเคนะถ้ามันขึ้นที่สูงปั๊บฉันอาจจะเนอเนอเริ่มมาเริ่มมาแล้วความเนอของฉันเวลาอยู่ที่สูงโอ้
อยู่ในนี้
my god โอ้ my god นั่งเถอะฉันว่าก่อนที่เธอจะบินหนีฉันไปอีก
พอดีว่าเรายืนดูว่า
โอ้นั่นไงโอ้ my god
<laughs> เราตกลงมาด้วยกันเลยแบดแบด
คุรมิเธอจะพาฉันกระโดดลงทุกรอบไม่ได้เนี่ยทำให้ฉันเสียศูนย์ความเนอของฉันบังเกิดเลยอุตส่าห์จะแอปแมนเป็นของกรุงเทพสักหน่อย
โอ้ย
ไม่ได้ซะแล้วกงกงกรุงเทพไม่ได้เลยเนอออกอีกแล้ว
โอ้ย ก็คือความจริงแล้วฉันก็ไม่กลัวความสูงหรอกนะแต่กลัวที่เป็นสีแดงนี่แหละเพราะมันสูงมากเลย
เธอพาฉัน jumping ตลอดเวลาฉันละปวดหัวจริงๆ
จิ้วกระโดดกระโดด
จิ้วกระโดดไปไหน
กระโดด
ฉันว่าเราออกจากสวนสนุกแล้วก็ไป
คาเฟ่
โอเค let's go go
โอเคค่ะจัดไป
เพราะว่า
แบดแบ ด
เพราะว่าฉันก็เริ่มมีความรู้สึกว่าหิวแล้วก็คือเหนื่อยเกินขอโทษด้วยนะคะทุกคนเอ้ยขอโทษด้วยนะครับทุกคนที่ผมกลับมาเนอร์อีกครั้งหนึ่งเนื่องจากผมแอปแมนไม่ไหวแล้วเออแอป
ฉันหิวตั้งแต่เช้า
แอปแอปเป็นคนกรุงเทพไม่ไหวแล้ว
ความจริงแล้วฉันหิวตั้งแต่เช้าแล้วนะแบดแบดเอาแบดแบดนาย ไปอยู่บนหลัง
What what what
นายไปอยู่อะไรบนหลังฉันเนี่ยหลังรถฉันเนี่ย โอ
ขอโทษ ขอโทษ ข้อโทษ
ย
ขอโทษ
นี่นายเป็นอะไรบ้างไหมเนี่ย
เป็นคนล่อ เธอไม่เห็นเลยว่าฉันล่อฮะขนาดไหน
นายหล่อมากแต่ว่าคือเมื่อกี้นายยืนอยู่หน้ารถฉันเลยรู้ไหมแบดแบด
ขอโทษที ขอโทษทีกะจังหวะผิดไปหน่อยกระโดดอีกทีนึงก็คือเขาไปอยู่ในบนหลังคาเรียบร้อยเลย
แต่ถ้ามีอะไรไหมดักกับ ฮิปโปโปโปน่ะ
<laughs>
<laughs> มันน่าจะเต็มที่แน่แบดแบดถ้าเป็นรถนายน่ะฉันฉันต้องไปเกาะบนหลังคารถนายเลยถูกไหม
นั่นนะสิ ดีแล้วที่มารถเธอ เพราะว่าถ้าไปรถฉันนะ ไอฮิปโปมันขึ้นอยู่ข้างบนเลยละเนี้ย ฮิปโปก็ชอบนั่งนะซะด้วย บอกกี่ทีแล้วว่าให้เธอนั่งมันก็ไม่ยอม
นั่นไงค่ะ ค่ะ ใกล้ถึงคาเฟ่อะไรรู้ไหมคะ คาเฟ่แมวแล้วนะใกล้ถึงแล้ว
อ๋อคาเฟ่แมว
ถึงแล้ ว
ด่างจะมาด้วยเหรอ
ไว้
โอ้ย ดักจะมาด้วยไหม โอ้ ฉันจำชื่อแมวเธอไม่ได้ ขอโทษ ขอโทษ
ดัก
ดักจะมาด้วยไหมล่ะ
ด่าง
ด่าง ดัก
แมวมันชื่อด่าง
โอเค โอเค ด่างก็ด่าง ไม่ได้มาสินะ โอเค เรามาเลือกค่ะ มุมดีๆนั่งกันก่อนโอเคมุม
มุมนี้ดีกว่าไหม
ได้เลย จะได้มองเห็น
หรือว่าเราจะมั่งข้างนอกเพื่อชมวิวดี
ได้หมด
โอเค
เออ เป็นข้างนอกก็ได้ ได้บรรยากาศต่างประเทศสุดๆ
ซื้อของกิน
อ่า โอ้โหย
อร่อยมากเล
เธอกินอะไรเหรอ
ย
สปาเกตตี้เหรอ โอ้โห มัน Amazing ขนาดนั้นเชียว
อร่อยมาก
อือหือ
ส่วนนายกินข้าวอะไรเนี่ย
แกงกะหรี่ แกงกะหรี่ทะเล
โอ้อย่างนี้เอง แล้วตรงนั้นตรงนั้นที่อยู่ในร้านเขาไม่คิดว่าจะซื้ออะไรมากินเลยเหรอน่ะในร้านน่ะ
เราไม่ต้องไปยุ่งกับคนอื่นกันเถอะ เราก็กินของเราไปเถอะ
อืม ยำนุ่ยยำมี่มากเลยนะแบดแบด
อร่อยจริงๆ ร้านนี้ แต่ว่าเรายังไม่ได้สั่งน้ำเลยนะ โอ้ โอ้โห สิบโมงเช้าแล้ว
อร่อยมากไหม
อร่อยจริงๆ
แบดแบด นายหายหิวจัง
ไอ้แล้ว
ก็คือตั้งแต่เช้าฉันหิวแล้วแล้วตอนนี้ฉันก็เริ่มหายหิวแล้ว
อืม โอเค เมื่อเธอหายหิวแล้วเราก็ไปกันต่อ เราจะไปไหนล่ะ
อืม อืม
ฮะ เราจะไปไหนกัน
เดี๋ยวฉันขอแวะไปที่บ้านเราก่อนนะเพื่อ
อืม
ไปเอา ไปเอา อะไรนะ
ไปเอาอะไรเลอ
ก็สัตว์เลี้ยงเราไง
ด่างเลอ อ๋อ ไปเอาด่างกับฮิปโป
โอเค
ไปเอาด่างกับฮิปโปมาเล่นด้วยกันก่อน
อุ๊ย
มันน่าจะหิวข้าวแล้วล่ะ
ว้าย
เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ย ก็คือตอนฉันออกมาจากบ้านตอนที่เธอมาเรียกฉันน่ะ มันยังไม่ตื่นกันเลย ฮิปโปของฉันน่ะ
อ่ะงั้นนายไปอยู่ในบ้านฉันก็งั้นนายก็ไปอยู่ในบ้านตัวเองก่อนเลยเพื่อ เรียก เรียกสัตว์เลี้ยงนายมานะโอเคไหม
โอเค โอเค โอ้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  ว่าไงฮิปโป แกเป็นหมาแต่แกมีชื่อว่าฮิปโป
ห้อง
สรุปแล้วว่าแกเป็นหมาหรือว่าแกเป็นฮิปโป
ห้อง
ใช่ไหม แกก็เห็นด้วยกับฉันใช่ไหมว่าฉันน่ะมึนงง จะให้แกเป็นหมาหรือให้แกเป็นฮิปโป
ห้อง
หรือแกจะเป็นฮิปโปแล้วฉันเป็นหมา เฮ้ย ไม่ใช่ ฉันน่ะเป็นคนนั่นแหละ แต่ว่าเป็นคนที่มีปีก บินได้
ห้อง
แต่ฉันก็กลัวความสูง
ห้อง
โอ้แกตอบรับฉันดีมากเลย
ห้องห้อง
แกเป็นหมาที่ดีนะ รู้ไหม ฉันภาคภูมิใจที่มีแกเป็นหมา
ห้องห้อง
ดีมาก ฮิปโป ไปกัน ไปหาคุรามิ
ห้องห้อง
คุรามิอยู่ไหน
ห้อง
ไอ้คุรามิ ไหนล่ะด่างอะ ด่างด่างเธออยู่ไหน
อ่ะเดี๋ยวฉันเข้าไปก่อน
ไปเรียกเขามา
งั้นนายก็อยู่บ้านฉันก็งั้นนายก็อยู่บ้านตัวเองก่อนนะแบดแบด
โอเคสิ โอเค ไม่ยากไม่ยาก
โอเค บ๊ายบาย
ไปเลย
อืมไปเรียกด่างมาก่อนดีกว่า อืมด่าง อุ้ยด่างน่ารักเชียวเสียงน่ารักเชียวนะเนี่ย อืมจูงมือไปเลย
มันเนื่องจากฉันเดินได้ ฉันก็เลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเออฉันก็เลยขอพูดท่าเป็นมนุษย์แป๊บหนึ่งโอ้ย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 ลากกันขนาดนี้เลย โอ้ชนกำแพงอีก
ขอโทษดีดัง
คุรามิบอกไอ้ฉันมันบอกบาง ช่วยอ่อนโยนกับฉันนิดนึง
พอดีว่าแบดแบดฉันจงด่างมาน่ะ <laughs> เห็นไหมอะด่างอะ ด่างมันตัวเล็กมากเลยแล้วแถมยังเดินช้าอีกด้วยฉันก็เลยต้อง
โอเค
จับมือมันมาเนี่ย
โอ้โห ลากกันมาอย่างนี้เลยทีเดียว ไปฮิปโป ไป
ห้อง
คุรามิ
โอเค
ไปได้
ด่าง โอ้ยด่างไม่ขึ้นรถหรอ ขึ้นรถ เป็นไหมด่าง ไม่เป็นเหรอ อ๋อไม่เป็น ฮิปโป ในในแปล ในแปลภาษาด่างออกเป็นไหม
งงงง
พูดไทยสิ
มันเต็มอ่ะมันเต็ม
ก็นี่ไงมันเหลือที่ที่นึงอ่ะ
ฉันว่าฉันว่าให้ด่างวิ่งตามก็ได้นะ
โอ้ยแล้วด่างมันจะตามทันไหมเนี่ย
ก็อย่าขับแรงเท่าไรอุ๊ยตรงนี้คือที่ไหนแวะตรงนี้เลยไหมล่ะ
ไม่เรากินกับข้าวแล้วมาไม่ใช่
เอาเหรอแล้วยูมายูยู market ยูมาร์กอะไรนี่มันเป็นอะไรมันเป็น market เหรอ
รอด่างก่อนอ๋อด่าง
ต่างตามมาอยู
อ้า
่ คุณพระ
ใครมาชนเนี่ยรถชน
ต้องเรียกคุณตำรวจมาเคลียร์ไหม
อ้า
หรือว่า จะเรียกประกันดี เรียกอะไรก่อนดีอะเนี่ย
เฮ้ย
ขับสามเก้าก็ชนโอ้จะ
โอ้ดังดังดังไหนขึ้นรถได้แล้วเหรอดัง ได้แล้วเหรอ
เมียว
อุ้ยดีใจดัง ฉันดีใจกับนายด้วยนะดัง อุ้ยนายนี่เสียงน่ารักจริงๆนะหมี แน่ดัง
ฉันว่าเราจะไปตรงไหนเราช่วยบอกหน่อยได้ไหมว่าเราจะไปไหนกันเนี่ยคุรามิ
ฉันก็ยังไม่รู้ฉันก็จะกลับไปแต่งตัวก่อนนะ
What คุรามิ
<laughs> ขอโทษที
กลับไปแต่งตัวอะไรอีกเราออกมาขนาดนี้แล้ว
ฉัน ฉันจะไป ฉันจะไปตรงนั้นไงเพราะว่าเวลามันมีงานอ่ะมันจะมีร้านขายของเยอะเลยนะ
ตรงสะพานแดงนั่นใช่ไหม
ใช่
ไปกันเลย Let's go go สะพานแดง
เพราะ ฉะนั้นเราก็ต้อง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแต่งเป็นตัวอะไรรู้ไหมเราจะต้องแต่งใส่ชุดกิโมโนน่ะ
แต่ฉันชอบที่เราเป็นคุรามินะคุรามินี่ก็ญี่ปุ่นแล้วนะ
โอ้ก็ได้
โอเคไปด้วยชุดนี้แหละ
โอเค
ไปเลย
แบดแบด
สำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็จะเป็นคุรามิและแบดแบดนั่นเอง
แบดแบ ด <laughs> เอิ่ม แบดแบดนายไม่ยอมออกจากรถหรอ
ฉันก็อยากจะออกอยู่แต่มันติด
เอาดังดังจับมือ ดังจับมือมา ดัง ดังนายเดินได้ไหมดัง ดังเนี่ย เดินได้เหรอ โอ้ย เดินได้ไหมดัง เดินได้เหรอ แต่ทำไมฉันจะจับมือนายมานะอย่าง จับได้ไหม โอเคจับได้ อืม แบทแบทนายฟังภาษา ภาษาด่างออกไหม อะไรเนี่ย ฉันถามแบทแบท ตามฉันไม่ได้ถาม ถามนาย
อ๋อ sorry sorry ฉันงงตัวเองอยู่เหมือนกันว่าตอนนี้ฉันเป็นตัวอะไรบ้าง ก็แบบว่างงนิดหน่อย ก็ได้อยู่ฟังออกอยู่
อืม ฮิปโปมันไปไหนแล้ว นะคะมันกันดิ
ฮิปโปฮิปโปหายไปไหน
ฮิปโป
ฉันมีความสุข เธออยากฟังเพลง ชินจังอีกไหม
ฟังอีกสี่แวดแบดเราไม่
เดี๋ยว จัดไป เนื่องจากว่าฉันอารมณ์ดี ฉันก็เลยอยากจะร้องเพลงให้เธอฟังอีกครั้งหนึ่ง
โอเค
สักครู่นะ
โอเค
ไปกันเลย พร้อมหรือยัง ฟังเลยนะ
พร้อมแล้ว
ฮัลโหล สวัสดีครับผมนี้จะบอกว่าวันนี้ผมมีความสุข ผมนั้นมีความสุขไม่เคยจะทุกข์นะมันสนุกกว่าเขาเพื่อน โอ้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 ย ผมนะอย่าเป็นเด็กตัวก็เล็กก็อย่าประมาทเด้อก็ช้าได้เป็นทีโล อาจจะพุงโลกินแตงโมไปเยอะแยะแต่ก็ไม่จอย
โอ้ยแวดแวดนายร้องแบบได้เสียงหล่อมากเลย
โอ้แน่นอนอยู่แล้ว เมื่อตะกี้มีเสกก็หอมเอา แต่บางครั้งดุ แต่บางครั้งดุกว่าฉันเปล่า พวกสาวๆชอบส่งยิ้มมา อย่ามองผมอาย อย่ามองผมอาย คุณนายทีเดียวเคยเคยเลย อ่ะเออเออฉันเริ่มจะจำเนื้อเพลงไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งได้ไหม ชินโนซูเกะก็คือผมเอง จบไปเลย ขอประทานอภัยทุกคนด้วย เนื่องจากเนื้อความติดติดคัดคัดนัดคัดติดติดอยู่ในตอนเนี้ยเอาไปไปไป
นี่ไงร้านเยอะแยะไหมแบดแบด
สุดยอดเลย สวัสดีจ้า พ่อค้าแม่ค้าทุกคนขายดีกันหรือเปล่า
ขายดีแหละ
ขายดีกันใช่ไหม
ผู้รูป มีลูกโป่งและ น่ากลัว
นี่ เรามาใส่หน้ากากแมสกันไหม ฉันจะเลือกหน้ากากสีแดงส่วนเธอก็เป็นเออ หน้ากาก จิ้งจอกฟอกไปละกัน โอเค เดินไปแล้ว เดินไปซื้อ เดินไปซื้อ
เอา
ใส่ใส่ใส่หน้ากากก่อน ใส่หน้ากากก่อน
หน้ากากไม่ใช่หน้ากาก
เออ หน้ากากหน้ากาก ด็อก ด็อกนะ เธอเอาด็อก ส่วนฉันจะเอา ไม่ใช่ rabbit เอาน้องมาเอาเฮเอา เอา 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 frog เธอเอา frog ไปก่อน เธอเอา frog ไป ใครใส่ frog
ฉัน
อ่าไหนดูซิ ดูซิเอานั่นทำไมไม่ได้ใส่ frog อ่า เธอใส่ frog ส่วนฉันเอานะรูป แป๊บหนึ่ง ของผู้ชายหน้ากากสีแดงเนี่ย เขาคือใครเนี่ย เขาคือ เขาคือ normal เหรอ หรือเขาคือ peace เหรอ หรือทาคุ ทาคุหรือเปล่านะ น่าจะเป็นตัวนี้ละมั้ง ดู หันมา ว้า ตัวนี้ถูกด้วย ถ่ายถูก โอ้ยนี่เขาเป็นพันเอ่อพินิโคโอหรือเปล่า พินิโคโอหรือเปล่า ฉันเรียกถูกไหมเนี่ย ถ้าผิดยังไงก็ขอโทษทุกคนด้วยนะ
ไม่เป็นไรนะ
พีนิคิโอเหรออ่ะเรียกไม่ถูก เรียกพี่เรียกถูก จมูกยาว โอ้ตายแล้วตายแล้ว เอาไปต่อเดินตันต่อ เราจะใส่หน้ากากเดินกันในงานนะจ๊ะ
ใช่
เท่มากเลย เทศกาลญี่ปุ่นเนี้ย
อืมถึงแม้ในนี้ ทุกทีฉันจะเจอต้นซากุระทุกทีนะ นั่นไงฉันเจอดอกซากุระแล้ว
ใช่แล้ว
นั่นไงนั่นไง
สวยมากเลย พีนอคคิโอ ฉันชื่อ ฉันรู้แล้ว คนที่ชื่อจมูกยาวๆ เด็กจมูกยาวๆ ชื่อว่าพีนอคคิโอ โอ้ย ขอโทษด้วยนะ ก่อนนะที่เรียกผิดเรียกถูก แต่ว่าถ้าเป็นของคนญี่ปุ่นเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เสียงกี่โมงละบ่ายโมง
ตังนายตามฉันทันไหมถ้าตามไม่ทันเดี๋ยวฉันจับมือนายเอง
โอเค โอเค
ตัง ตัง
ตัวละครตัวนี้ชื่อว่า เคงกุ อ๋อ ตัวนี้มันชื่อว่าเคงกุ ออกเสียงถูกไหมนะ ฮานะทะ ฮานะทากะ เคงกุ ฮานะทากะ เคงกุนั่นเอง
อืมอย่างนั้นนี่เองเหรอ
อ๋อ ใช่แล้ว ใช่แล้ว ว้าว เท่มากเลย
ฉันใส่หน้ากากน่ารักมากอะ
โอ้โหย หน้ากากฟ็อกเธอน่ารักจริงๆนั่นแหละ ไม่เถียงสักคำ ขอเช็ค ไปกันต่อ
สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะ
เดี๋ยวเราจะวน
เดี๋ยวจะพาไป อี พี ต่อไป